พบกับพวกเรา jaew ค่ะ
jaew ค่ะแหมวันนี้ย่าใหญ่ทำหน้าที่
อีกหลายวันเลยแหละเพราะกระเต็นเข้าไปนาน
คุณว่า
ค่ะ
ไปแล้วไปเลยเหรอคะ
<laughs>
เขาลาไปภารกิจนะคะ
ใช
คุณกระเตนก็ยังอยู่กับเราแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาค่ะเริ่มต้นทำงานกันสำหรับหลังหยุดสงกรานต์
่
ค่ะ
เรียกเงินเรียกทองกันหน่อยนะคะหลายคนไปทำบุญนะคะที่วัดมาก็อนุโมทนากันด้วยนะคะใครไปเที่ยวมาก็สนุกสนานกันไปแต่วันนี้เราจะพาไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเขาเชื่อกันว่าถ้าเราไปกราบแล้วเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาพี่
อ่าจ้ะ อืม อื
ค่ะ
ปอไปกราบมาแล้วเห็นเงินไหลมาอย่างเลยนะคะไปกราบพระคลังผู้พิทักษ์สมบัติของแผ่นดิน
ม ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมาก
ค่ะ เดี๋ยวต้องติดตาม
คือรายการ jaew เราได้ได้ได้รับเกียรตินะคะเป็นเป็นจะเรียกว่าเป็นรายการเดียวก็ได้ที่ได้รับเกียรติเข้าไปได้กราบพระคลังมหาสมบัติจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วงพากินนะคะ วันนี้พาไปกินไส้อั่ว แต่ไม่ใช่ไส้อั่วของภาคเหนือ เพราะว่าเราจะไปกันที่ตะกั่วป่าค่ะ ส่วนช่วงพารวยนะคะ ทิชชู่ค่ะ จะพาเรารวยได้ แต่ว่ารูปแบบไหนอย่างไร ติดตาม jaew พารวยค่ะ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สี่แปดสามแปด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 
ค่ะ
ค่ะ คุณไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนมาแล้วประทับใจ ที่ไหนสวย ที่ไหนมีประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามนะคะ ส่งกันเข้ามาหน่อยค่ะ สี่แปดสามแปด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  ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพักกันก่อนค่ะ
อ่ะ
ข่าวแรกวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบหลวงพ่อเกษมเขมโกกันค่ะที่สุสานไตรรักษ์นะคะไปกราบขอพรแล้วก็ได้แง่คิดดีๆที่นั่นกันค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาที่สำนักสุสานไตรลักษณ์ค่ะตั้งอยู่ถนนสายลำปางแจ้ห่มนะคะ แน่นอนเมื่อมาถึงก็จะได้พบกับรูปหล่อของหลวงพ่อเกษมเขมโกขนาดใหญ่นะคะอยู่ทางด้านหน้าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไปได้พบกับห้องที่มีความน่าสนใจหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นห้องชีวประวัติของหลวงพ่อเกษมนะคะนอกจากนี้ก็มีกุฏินะคะที่หลวงพ่อเกษมนั้นเคยใช้เป็นที่จำวัดแล้วก็ปฏิบัติธรรมภายในก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งนะคะรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงเนี่ยนั่งอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปสักการะนะคะหุ่นขี้ผึ้งนี่ก็เป็นภาพตั้งแต่สมัยอดีตที่หลวงพ่อนั้นยังคงมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะคะ เนี่ยค่ะก็มีรูปเป็นรูปจำลองหุ่นขี้ผึ้งขององค์หลวงพ่อด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยบริเวณโดยรอบกำแพงทำไมต้องมีม่านเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยหลายคนบอกเอ๊ะหุ่นขี้ผึ้งอยู่ตรงไหนนะคะต้องเปิดม่านตรงช่องหน้าต่างนี้แล้วก็จะเห็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อเนี่ยอยู่ด้านในนะคะอ่านี่นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะต้องเปิดม่านด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ส่วนกำแพงโดยรอบอันนี้น่าสนใจมากไปแล้วเนี่ยอ่านกันหน่อยบางทีเราเข้าวัดเราไปเจอ สุภาษิตคำกลอนหรือว่าเป็นธรรมะสอนใจบางคนเดินผ่านเลยไปอ่านนะคะ
แต่ดีๆเยอะนะ
คำคมคมได้แง่คิดดีๆเยอะนะคะอันนี้เป็นบทกลอนและก็สุภาษิตสอนใจของหลวงพ่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นี่กินข้าวก็ต้องเก็บอยากได้ทีเด็ดต้องเก็บข้าวตกกินข้าวอะไรเงี้ยคือ
อืม อืม
ไปอ่านแล้วเราจะได้ธรรมะสอนใจกลับไปบ้านด้วยนะคะนอกจากนี้มณฑปค่ะที่เราเห็นเมื่อสักครู่เป็นอาคารลักษณะทรงไทยประยุกต์นะคะภายในก็มีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ นั่งขัดสมาธิขนาดเท่ารูปจริงด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังของหุ่นขี้ผึ้งนั้นเป็นสรีรังคารของหลวงพ่อซึ่งบรรจุอยู่ในโลงแก้ว ไม่เน่าเปื่อยเราสามารถเข้าไปกราบสักการะได้นะคะ ส่วนใครมาที่นี่เรื่องของการกราบหลวงพ่อเกษมได้บอกเอาไว้อย่างนี้นะคะว่าถ้าเรากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยต้องกราบลงไปกับพื้นแบบเต็มฝ่ามือคือแบมือด้วย
ค่ะ
แต่หลวงพ่อบอกว่าถ้ากราบหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องกราบลงพื้น ให้ไหว้ครั้งเดียวและยกมือขึ้นไหว้จบที่หน้าอกนะคะ พร้อมกับกล่าวว่าสังฆรูปังวันทามิหัง เหตุผลสองประการประการแรกคือท่านบอกว่าพระสงฆ์เนี่ยจะเอาไปเปรียบกับพระพุทธหรือว่าพระธรรมไม่ได้นะคะ
อืม
อืม
อย่างที่สองก็คือเวลาท่านเดินทางไปตามที่ต่างๆญาติโยมเนี่ยมักจะก้มลงไปกราบกับพื้น ท่านก็กลัวว่ามือของญาติโยมจะเปื้อน
ค่ะ
อ่านะคะ
อ๋อ
ก็เป็นความน่ารักของท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรยกมือขึ้นกราบที่หน้าอกก็ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนคำว่าไตรลักษณ์ก็คือลักษณะสามอย่างในการดำเนินชีวิตของคนนะคะ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์
อืม
และก็ความไม่ใช่ตัวตนไปวัดได้บุญแล้วก็ได้แง่คิดดีๆกลับมาด้วยนะคะ สอบถามนะคะ เส้นทางได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ แปด หก ศูนย์ สี่ ค่ะ ใครแวะเวียนไปที่จังหวัดลำปางก็ไปกันได้ สุสานไตรรักษ์ไปกราบหลวงพ่อเกษมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าแหมเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับรายการของเรามากเลยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับพระสยามเทวาธิราชปกบ้านป้องเมืองของเราเวลาบ้านเมืองมีเหตุเพศภัยเราจะนึกถึงพระสยามเทวาธิราชนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีพระคลังค่ะ พระคลังเนี่ยรักษาเขาเรียกว่าสมบัติของแผ่นดิน
อืม
ใครจะทราบว่าพระคลังเนี่ยมีจริงๆเป็นเทวรูปพระคลัง รายการ jaew ของเราได้รับเกียรตินะคะ ได้เข้าไปชมไปกราบไหว้สักการะพระคลังค่ะ ตามไปเลยค่ะกับ jaew พาเที่ยวค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณดรนฤทธิ์ชัยสูตรนะคะ อธิบดีกรมธนารักษ์คนปัจจุบันค่ะ ได้เชิญทีม jaew ของเราได้เข้าไปกราบเทวรูปพระคลัง ซึ่งประดิษฐานอยู่ณสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินในพระบรมมหาราชวัง ดรนฤทธิ์ได้เล่าเรื่องราวของเทวรูปองค์นี้นะคะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์ซึ่งทรงกำกับดูแลกรมพระคลังมหาสมบัติ ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต สร้างเทวรูปพระคลัง โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะให้มีเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษาพระราชทรัพย์ของแผ่นดิน ที่รวมเก็บไว้ในพระคลังมหาสมบัติ และให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่ข้าทูลละอองธุลีพระบาท ที่รับราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติ ให้มีขวัญกำลังใจยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต โดยขอพระบรมราชานุญาตทำรูปปั้นเทวรูปพระคลังลักษณะคล้ายพระสยามเทวาธิราชเป็นบางส่วนนะคะ ซึ่งเทวรูปพระคลังนั้นจะมีลักษณะเป็นเทวดาหล่อยืนทรงเครื่องกษัตริยาธิราช สวมมงกุฎยอดชัย พระหัตถ์ขวาถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว เปรียบเสมือนมีเทวดาปกปักรักษาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน ซึ่งดอกบัวนั้นก็มีนัยยะทางธรรมคือความบริสุทธิ์ความดีงาม ส่วนความหมายทางโลกคือความเจริญงอกงามและอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองค่ะ ปีนี้กรมธนารักษ์มีอายุครบ แปดสิบ ปีนะคะ กรมธนารักษ์จึงได้จัดสร้างเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ คือพระคลังที่เราเข้าไปกราบไหว้ไม่เปิดโอกาสให้คนประชาชนทั่วไปได้เข้าไปนะคะ
ค่ะ
มีแต่พระมหากษัตริย์และอธิบดีกรมธนารักษ์เท่านั้นที่จะได้เข้าไปกราบไหว้ เพราะฉะนั้นวันนั้นเป็นวันเดียวจริงๆที่เราได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้กัน แต่ว่าประชาชนทั่วไปสามารถที่จะสักการะท่านได้ โดยบูชาเหรียญพระคลังที่บอกนี่นะคะ เพื่อที่จะสร้างเมื่อกรมธนารักษ์เนี่ยอายุครบรอบ แปดสิบ ปี ก็เลยมีการสร้างเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เป็นการเผยแพร่เรื่องราวประวัติศาสตร์ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน แล้วก็จะนำรายได้จากการจัดสร้างไปเป็นค่าใช้จ่าย ในการดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินรายได้อีกส่วนหนึ่งค่ะจะนำไปสนับสนุนด้านการศึกษาในโครงการเพชรยอดมงกุฎซึ่งเป็นโครงการที่พระธรรมภาวพระธรรมภาวนาวิกรมเจ้าคุณธงชัยนี่นะคะวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นผู้ก่อตั้งเพื่อสร้างนักเรียนให้เกิดความเป็นเลิศด้านการศึกษา เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะบูชาพระคลังเขาบอกว่าบูชาแล้วก็จะมี โชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองว่าอย่างนั้นนะคะวันนั้นเราก็ไปขอกันนานเลยนะน้องปลาย
ค่ะ อืม เห็นแล้วค่ะ
นะคะ
ภาพฟ้องมากอะ
ขออะไรกันมากมาย
กราบไหว้กราบไหว้มีคาถาบูชาพระคลังด้วยนะคะประชาชนทั่วไปนะคะสามารถบูชาพระคลังได้ก็จะมีเหรียญมีเหรียญทองคำขัดเงานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีเหรียญชนิดทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำหนัก สิบแปด กรัมแล้วก็มีเหรียญเงินรมดำพ่นทราย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญทองแดงรมดำพ่นทราย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนค่ะรับเหรียญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะที่สำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินในพระบรมมหาราชวังไปจองที่นั่นแต่ถ้าเกิดใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่สำนักการคลังกรมธนารักษ์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด แปด ห้า สี่ สี่ หก ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตแล้วเงินที่ได้เนี่ยก็ไป
เนาะ
ค่ะ
สนับสนุนบำรุงนะคะพระคลังของเราแล้วก็
ทำบุญ
สนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยในโครงการเพชรยอดมงกุฎด้วยค่ะ
การศึกษา
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่รายการ jaew เราได้ไปเก็บภาพนะคะ
ค่ะ
องค์จริงเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาเงินเอาทองมาฝากน้อง
ฝากฝากให้ทุกคนด้วยนะคะฝากทุก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
คนค่ะ
ช่วงนี้ไปเลาะตะเข็บกันบ้างดีกว่า แม้แต่อย่าเข้าใจว่าเป็นเลาะตะเข็บผ้านะคะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเลาะตะเข็บชายแดนที่จังหวัดตราดกัน เวลาพูดถึงจังหวัดตราด หลายคนนึกถึงเกาะแต่ทราบไหมคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวรอบนะคะ เอ่อ แนวชายแดนไทยนั้นมีความสวยงามมากๆ ตามไปเที่ยวกับ jaew กันค่ะ ตอนนี้นะคะที่สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดตราดนะคะ เขาได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวค่ะเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวตามหมู่เกาะ แล้วหันมาเที่ยวชมเส้นทางเลียบชายแดนไทยกัมพูชา ด้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งในช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มักจะแห่แหนกันไปนะคะ ตามหมู่เกาะต่างๆ จนทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างนะคะ หมู่เกาะทะเลตาดนะคะ ซึ่งที่พักบนเกาะช้างปรากฏว่าเวลาใครไปโอ้โหเต็มหมดเลยนะคะ ก็ต้องไปแออัดกันนะคะ โดยตอนนี้ก็เลยมีการเพิ่มเส้นทางการท่องเที่ยว เป็นสายเลียบชายแดนก่อนลงเกาะหรือว่าลงเกาะแล้ว
หาดนี่ดิฉันเคยไปสวย
นะคะสวยใช่ไหมคะ
สวยค่ะ
นะคะ พอเที่ยวเสร็จเนี่ยนะคะก็เลียบชายแดนมาด้วยความสวยงามนะคะ
สวยเนาะ
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเราจะเห็นนะคะนี่
เออสวย
ทะเลตราดเนี่ยต้องบอกว่าน้ำทะเลเขาสวยและใสมากนะคะ
ทะเลใส
ความสวยงามความสงบนะคะ ซึ่งก็มีชายหาดสวยงามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหาดราชการุณสภากาชาดไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นเขาล้าน หาดบานชื่น หาดทรายงาม หาดทรายแก้ว หาดลานทราย หาดไม้รูด ที่พักนะคะเขาบอกว่าสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากๆแล้วที่สำคัญเรายังได้แวะจับจ่ายนะคะ ซื้อของกันที่ตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาที่หลักเขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยอย่างอาหารทะเลอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหมีให้เลือกกันแหมละลานตาทีเดียวแล้วก็สดๆทั้งนั้นเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับการเตรียมรองรับการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเตรียมที่พักเอาไว้มากมายทีเดียวค่ะ ที่พักมีจำนวนถึง สิบเก้า แห่ง มีการลดแลกแจกแถมนะคะ ทั้งห้องพักอาหารบริการการท่องเที่ยวนะคะ เพื่อเป็นจุดดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้หันมาเที่ยวนะคะ ในเส้นเลียบชายแดนไทยกัมพูชากันมากขึ้น ใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะเริ่มต้นกันได้ ตั้งแต่ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ททท.ตราดค่ะ หมายเลขก็คือ ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง ห้า เก้า นะคะ ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด สอง ห้า เก้า ต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวจังหวัดตราดด้วยคุณพูนศักดิ์นะคะ เก็บภาพสวยๆและเรื่องราวดีๆมาฝากเราค่ะ
ตราดของดีเยอะนะคะอยู่ไม่ไกล
ใช่ทะเลก็สวย ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่สวยสวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ jaew พากินค่ะ วันนี้
อ่า
ค่ะ กินไหวไหมคะ
ขอทำ น่าจะไหวนะคะ เพราะว่าต้องทำหน้าที่ภารกิจแทนคุณวราพรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าไส้อั่ววันนี้ไม่ได้เป็นไส้อั่วในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ แต่ว่าเป็นไส้อั่วที่ภาคใต้ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะ เราไปกันที่ถนนอุดมธาราที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ
ค่ะ
ก็มีไส้อั่วขายกันมากว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ
โอยเนี่ยน่ากินมากนะคะ
ก็คนที่ทำนี่ก็คือคุณป้ากัญญาแล้วก็คุณลุงชูวิทย์แซ่เตียว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลยนะคะ ที่คุณวราพรกำลังทำอยู่นี่คือวิธีการนำไส้อั่วนะคะลงไปใส่ลงไปในไส้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ส่วนประกอบของไส้อั่วที่นี่นะคะมันแตกต่างจากไส้อั่วทางเหนือ เพราะว่ามันจะมีถั่วลิสงบดมีข้าวสวยแล้วก็ขมิ้น
อืม ความพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะผสมอยู่ด้วย แล้วก็รสชาติมันจะหวานๆนะ
ใช่ค่ะ
นี่ไปแยงแยงกันสักพักไส้แตก
แยงไส้ค่ะ วรา
ไส้
อยากจะ
พรแยง
แตก
ช่วยเขา
ไส้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ดูสิ
สนุกมาก
ทำท่าเหมือนมืออาชีพอะเปล่าหรอกไส้รั่ว
อ่า นะคะ คือไส้ก็จะเป็นเหมือนมีพริกแกงมีกะทิมีข้าวด้วยข้าวสุกด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่มันจะหวาน
นะคะ อืม
แต่ว่าไส้อั่วทางเหนือมันจะมันจะเค็มๆหน่อย
อืม
เพราะว่า
ใช่
ใช่
มันจะมี
อันนี้เขาเขา
ค่ะ
มันจะมีเครื่องแกง
เน้นใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ
น้ำตาล
ออก
ทีนี้เนี่ย
เยอะ
หวาน
จะบอกว่าวิธีการทำเนี่ยก็จะมีมีหอม
กระสือ <laughs>
กระสือวราพร ค่ะ
อ่ะนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือการขั้นตอนต่อไปต้องนำไปย่าง
เออ กันย่างค่ะ
คือย่างโดยคุณลุงชูวิทย์ไง
นะ
คือไปถึงที่ตะกั่วป่าไปถา
เออ
ค่ะ
มหาชูวิทย์อยู่ไหน
เออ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 
คือเป็นลุงขายไส้อั่วนะคะแล้วก็ถึงกับต้องใส่แว่นดำเพราะว่า
เออ
ลมควันกันเลยทีเดียวแหละค่ะ
เขาต้องย่างในเตาถ่านใช่
เขาแล้วเขาต้องใช้กาบมะพร้าวทีนี้กาบมะพร้าวเนี่ยนะฮะ
กาบมะพร้าว
ก็ทำให้เราถึงกับเสียน้ำตา คือหมอก
ร้องไห้กันขนาดนี้เลย
หมอกกับควันเนี่ยเราไม่รู้
แล้วฉันไปยืนอยู่ไกลมาก ฉันไปยืนอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ คือรอกินอย่างเดียวไม่ย่าง
ค่ะ
ย่างกันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วต้องย่างไว้นานเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ นี่ก็ต้องเอาเหล็กแหลมจิ้มหน่อย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันมันมันสุกมันอาจจะมีการแตกหรือระเบิดได้นะคะ
แตก
นี่เห็นไหมเขาใช้กาบ
ค่ะ
คือ
เขา
มะพร้าว
เขาบอกว่าเวลาเวลาย่างเนี่ยคือต้อง
บอกเคล็ดมันจะหอม
อืม
ย่างด้วยด้วยแบบเออใช้
ไฟอ่อนๆใช่ไหม
เออ ใช้ไฟอ่อน
ใช่แล้วก็ต้องใช้กากมะพร้าวแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดย่างเตาแก๊สเนี่ยไส้อั่วจะไม่อร่อยแล้วก็
ไม่อร่อยมันจะ
อืม
แข็งด้วยนะคะ
แข็ง
แล้วก็
ค่ะ
อืม
เอ่อต้องเจาะไส้อยู่ตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวไส้มันจะแตก
ค่ะ
ใช
นะคะใช้เวลาย่างแบบนี้รมควันแบบนี้ครึ่งชั่วโมง
่
ค่ะ
คือ
แต่หน้าหน้าที่ย่างเนี่ยเป็นหน้าที่ของ
คุณ
คือลม
คุณลุงชูวิทย์
ลุง
รมควันเนี่ยไม่ใช่เรานะคะคุณลุงคือเราไปยืนยืนสวยๆแป๊บหนึ่งเราก็รีบออกมาเพราะเราไม่ไหวแล้วนะคะ
คุณลุง ใช่แล้ว ใช่แต่คุณลุง
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือหมดแรงกันเลยทีเดียว
คุณลุงนอนหมดสภาพอยู่ข้างหลังอะจริงๆ
คุณลุงเนาะ อยู่ข้างหลังคุณปลายอะค่ะ
แล้วคุณป้าก็สวยๆมาขายและรับเงิน แล้วคุณลุงก็
หมดสภาพ
ย่างอยู่ข้างหลัง
เราหันไปเห็นคุณลุงคือเราตกใจกันเลยคุณลุงคุณลุงเป็นไรปะคะ
เขาทำกันคนละหน้าที
กิจการในครัวเรือนอ่
่ ทำคนละหน้าที่
ใช่ค่ะ
า
นะคะไส้อั่วที่นี่ทำทุกวันเลยค่ะไม่มีขายทั่วไปต้องมาซื้อที่บ้านคุณ
ใช่
ค่ะ
ลุงเท่านั้นเองนะคะ
นี่ไง
นี่ไงดูสภาพคุณลุง
แล้วก็
ชูวิทย์ไงนี่แหละคุณลุงชูวิทย์นี่แหละนอนหมดแรง
หมดแรงหมดแรง นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำว่าโทรไปสั่งดีกว่าในช่วงเทศกาลคนสั่งเยอะนะคะขายกันกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ไส้อั่วของคุณป้ากัญญากับคุณลุงชูวิทย์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ถนนอุดมธาราค่ะตรงข้ามศาลเจ้าพ่อกวนอูอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะหมายเลข
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วค่ะศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง ห้า สี่ สอง หกค่ะ
ค่ะคน
อยู่ที่นี่ก็มี
ใช่คนที่นั่นเขาจะเรียกกันไส้กรอกนะ
อ๋อเหรอ
อ่าแต่ว่าก็คือลักษณะเดียวกับไส้อั่วนะคะ
ใช่มันมีเครื่องแกงเหมือนกันใส่ข่าตะไคร้หอมอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นกลิ่นเขาก็จะเป็นแบบเครื่อง
ใช่ อืม
แต่ของเขาจะออกรสหวานใช่หวานกว่าทางของภาคเหนือนะคะเพราะ
แกง หวานหวานเลยอ่ะ ใช
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ใครที่ไปตะกั่วป่าแล้วเนี่ย
่
กลับมาทำงานเพื่อนๆต้องทวงถามเลยนะ มีไส้อั่วมาฝากหรือเปล่านอกจากไปทาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหนือแล้วทางใต้ก็มีนะคะ
ค่ะ
ถูกค่ะ
อร่อยจริงนะคะ เอาละค่ะส่วนช่วงหน้านะคะ
อืม
ไปรวยกันบ้างดีกว่าหึ ทิชชู่
ทำไมจ๊ะ
ไม่แน่ใจค่ะ ทิชชู่
นอกจากเอาไปทำ
ทิชชู่เหรอ
ฮะ ไม่ไม่ใช่
ขนมจีนน้ำยาแล้วยังเอาทำ
ไม่ใช่
เฮ้ย
บ้า
เขาไม่ทำกันแล้วขนมจีนน้ำยา
ทิชชู่ไม่ได้ทำแบบ
อร่อยนะสีชมพูอ่ะ
เคยกิน
นั้นนะคะ ทิชชู่วันนี้พาไปรวยค่ะ และไม่เชื่อจริงๆว่านี่คือทิชชู่ทำไมถึงพูดแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะ ในช่วง jaew พารวยค่ะ
ไม่ใช่ขนมจีนเหรอ
สวยจริงสวยจริง
ไม่ใช่ค่ะ ภาพที่เห็นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคือทิชชู่จริงๆนะคะ เป็นของดีนะคะของคนที่ย่านอุดมสุข บางนากรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ เขาพร้อมใจกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจสร้างศิลปะจากทิชชู่เป็นศิลปะลายไทยอันทรงคุณค่า ติดตามกันได้ jaew พารวยค่ะ คุณปรัชญาจีระนะคะประธานกลุ่มพัฒนาอาชีพอุดมสุข ยี่สิบสอง นะคะหรือว่าซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม ได้เล่าถึงที่มาของผลงานชิ้นนี้นะคะด้วยความเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้เพื่อนำกลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพหาเช้ากินข้ามกัน วันหนึ่งนะคะไปเรียนรู้ในหลักสูตรระยะสั้น เรื่องของการสร้างภาพประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่ เทคนิคดังกล่าวนี้เองนะคะก็คือการนำทิชชู่เนี่ยมาผสมสีแล้วก็กาวลาเท็กซ์ค่ะเขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกันจนได้สีที่สวยงามตามความชอบ แล้วจากนั้นนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือการนำมาปะติดลวดลายบนภาพต้นแบบนะคะ สำหรับผลงานนะคะที่ทำออกมาเป็นชิ้นแรกๆเนี่ยคุณปรัชญาลองทำเป็นภาพการ์ตูนในอิริยาบถต่างๆ แต่ปรากฏว่าสินค้าเนี่ยขาดความแตกต่างจากท้องตลาด จึงได้ลองปรับเปลี่ยนนะคะมาเป็นภาพตัวละครในวรรณคดีไทย รวมถึงภาพบูชานะคะอาทิยักษ์อนุมาน หนุมานนะคะหรือว่านางฟ้าเทวดาแล้วก็พระพิฆเนศนะคะซึ่งปรากฏว่า ได้มีการเพิ่มแสงเพิ่มเงานะคะความระยิบระยับด้วยกากเพชรเข้าไป เมื่อเสร็จสิ้นออกมาแล้ว ผลงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นภาพที่สวยงาม แต่อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเขาใช้เวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เป็นภาพที่สวยสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ แต่เมื่อผลงานไปถึงมือลูกค้าแล้ว ปรากฏว่าคนทำเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าผลงานที่ได้เนี่ยสามารถจำหน่ายได้นะคะในราคาชิ้นงานเนี่ย สี่พัน ไปจนถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ เมื่อผลงานสวยงามก็มีการบอกต่อกันนะคะ จึงได้รับการคัดเลือกจากกรุงเทพมหานคร ให้เป็นของดีในชุมชนตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้า ส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทช่วงอ่อนนุชแบริ่งนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถไปชมผลงานกันได้นะคะ ที่รถไฟฟ้าสถานีอุดมสุข เข้าไปในซอยอุดมสุข ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะพบกับศูนย์จำหน่ายสินค้าชุมชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณปรัชญาก็ยังเปิดสอนด้วยนะคะ เป็นหลักสูตรระยะสั้น การสร้างภาพประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งเปิดสอนเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ แก่ประชาชนผู้สนใจในชุมชนอื่นๆด้วย ใครสนใจก็ไปเรียนรู้กันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง นะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง และนี่ก็คือทิชชู่นะคะ ที่มองภาพเดิมไม่ออกเลย เพราะว่ากลายเป็นศิลปะลายไทยที่สวยงามมากๆ jaew จริงๆค่ะ
สวยจริง ๆ ก็วิงวอนนะคะ
สวยมากสวยมาก
อย่าอย่าเอาไปใส่พวกขนมจีนน้ำยานะเอามาทำเอามาทำ
ไม่ไม่
เอามาทำ
มัน
อันนี้
แบบนี้ได
มีค่ามากกว่านั้นนะคะ
้
เออ
ดูสิคะจากทิชชู่นะคะ ราคาไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าได้อย่างต่ำเนี่ย สามพัน บาท
โอ
ค่ะ
ไปจนถึง
้
สามหมื่น บาท สวยมาก
ที่ชอบด้วยเพราะว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะไทย
ค่ะ
ใช
ใช่แล้วค่ะ
นะคะสว่ยจริง ๆ ค่ะ
โอ้ยแล้วไม่ได้ทำง่ายๆนะคะเนี่ย
ทำยากนะหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ
ทำยากอะนะคะ
สวยมาก
อ่ะวันพรุ่งนี้นะคะ jaew จะพารวยรับปีใหม่ไทยด้วยการพาไปดูนี่เขาบอกว่าเป็นรากไม้แล้วก็เง่าไม้ไผ่ แต่เขาทำสวย
นะ
ค่ะ
นะคะอ่าจะรวยยังไงเห็นไหมคะ
เออน่ารัก
โอ้ยสวยจัง
เออเป็นเป็ด
อ้าวสวย
เลยอ่ะ
เป็นเป็ด
เป็นเป็ดเป็นอะไรไว้แต่งสวนแต่งบ้านได้ด้วยพรุ่งนี้มาติดตามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ เสื้อผ้าวันนี้ eight and a half แล้วก็ เจ เอ็น บี วาย ค่ะ เครื่องประดับ
ค่ะ
ซี ทู by ชูชัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลากันไปแล้วนะคะ วันนี้พวกเรา
jaew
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 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตของคุณ